สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการพระนครร้อนใจนะคะ สารพันปัญหาของคนกรุงจะคลายทุกข์ได้ที่นี่อยู่กับดิฉันนยาและคุณจีรวรรณค่ะ
ค่ะสำหรับพระนครร้อนใจในวันนี้นะคะก็มีหลากหลายเรื่องราวนะคะแล้วก็ความเคลื่อนไหวในพื้นที่กรุงเทพมหานครมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมตอนนี้เนี่ยแม้ว่าการเลือกตั้งจะกำหนด
ค่ะ
วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2556 คือปีหน้านะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมตอนนี้เริ่มที่จะมีเข้ามาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะเริ่มที่จะคึกคักใช่ไหมคะคุณจีรวรรณจะบอกอย่างนั้น
รวมไปถึง ใช่ค่ะเริ่มที่จะคึกคักรวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
วันที่ 24 พฤศจิกายนนี้
ค่ะ
นะคะที่จะมีกลุ่มองค์การพิทักษ์สยามเขาชุมนุมกันเป็นชุมนุมใหญ่นะคะครั้งที่ 2
ค่ะ ค่ะ เสาร์นี้ ใช่ไหมคะเขาจะชุมนุมกันก็ทำให้มีการเตรียมรับมือเรื่องของทั้งการจราจรและความปลอดภัยนะคะแต่ว่ากลับมาที่เรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่เขากำหนดวันที่
ใช่ค่ะ
17 กุมภาพันธ์ปีหน้า 2556 วันนี้มีการประเมินคร่าวๆนะคะเรื่องของงบประมาณในการเลือกตั้งนะคะคุณจิรวรรณคะ
ค่ะ
โดยคุณนินนาชริตานนท์ปลัดกรุงเทพมหานครค่ะได้เปิดเผยถึงการเตรียมการจัดการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในการประชุมเพื่อคัดเลือกคณะกรรมการหัวหน้าหน่วยงานของกรุงเทพมหานครว่าเนื่องจากหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะจะครบวาระ ดำรงตำแหน่งในวันที่ 10 มกราคม 2556 ค่ะและกฎหมายก็บัญญัติให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.จัดให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครภายใน 45 วัน นับแต่วันครบวาระการดำรงตำแหน่งนะคะทำให้กทมเองก็คาดว่าเวลาที่มีอยู่ณขณะนี้นะคะก็คือ วันที่ 17 นะตรงกับวันอาทิตย์ปีหน้านะคะโดยทางกทมเองได้มีการประเมินแล้วก็เตรียมจัดทำงบประมาณในการจัดการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเป็นจำนวนเงิน 165 ล้านบาทค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็ได้แจ้งให้ทุกสำนักงานเขตสำรวจวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเลือกตั้งรวมถึงมีการบันทึกสั่งการให้ข้าราชการและลูกจ้างในสังกัดทุกคนวางตัวเป็นกลางทางการเมืองอย่างเคร่งครัดนะคะแล้วก็งดจัดโครงการตลอดจนกิจกรรมเกี่ยวกับมวลชนรวมถึงระมัดระวังในการไปร่วมกิจกรรมมวลชนต่างๆด้วยค่ะเพื่อป้องกันมิให้ถูกกล่าวหาว่าเสียความเป็นกลางทางการเมืองและเกิดการชี้แจงฟ้องร้องในภายหลังนะคะ
ค่ะ
ปลัดกรุงเทพมหานครยืนยันด้วยค่ะว่าข้าราชการกรุงเทพมหานครทุกคนวางตัวเป็นกลางในการเลือกตั้งทุกครั้งเนื่องจากการเข้าช่วยเหลือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เป็นผลดีต่ออาชีพข้าราชการอย่างแน่นอนแล้วก็กฎหมายนั้นก็ระบุชัดเจนเกี่ยวกับบทลงโทษนะคะอันนี้ก็
ค่ะ
ชัดเจนแล้ว 17 กุมภาพันธ์ 2556 ซึ่งเป็นวันที่ทางกรุงเทพมหานครนั้นได้เสนอไปยังกกต.ใหญ่เดี๋ยวต้องดูนะคะ 17 กุมภาพันธ์ทางกกต.ใหญ่จะว่าอย่างไร
ค่ะแต่ว่าก็มีความเคลื่อนไหวมาจากฝั่งของกกต.แล้วนะคะคุณจิรวรรณท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ทางคุณสมชัยจึงประเสริฐกรรมการเลือกตั้งนะคะด้านสืบสวนสอบสวนแล้วก็วินิจฉัยก็ได้พูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมด้วยเหมือนกันนะคะ ก็บอกว่าในส่วนของฝ่ายสืบสวนสอบสวนก็ได้มีการตั้งคณะติดตามข่าวเกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้ว ทันทีที่พรบเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2545นะคะมีผลบังคับใช้ ก็ฝากเตือนไปยังผู้ที่จะลงรับสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากทมด้วยนะคะว่าไม่ใช่แค่เพียงผู้ว่ากทมเท่านั้นก็ขอให้พึงระมัดระวังในการหาเสียงอย่างเคร่งครัดตามมาตรา 57 ของพรบเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นนะคะที่ระบุว่าเมื่อมีการประกาศให้มีการเลือกตั้งในกรณีอื่นนอกจากถึงคราวออกตามวาระการดำรงตำแหน่งของสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือว่าผู้บริหารท้องถิ่นก็ห้ามมิให้ผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำการเพื่อจูงใจ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ลงคะแนนเลือกตั้งให้กับตนเองหรือว่าผู้สมัครอื่นด้วยนะคะหรือว่าให้งดเว้นการลงคะแนนเลือกตั้ง ให้แก่ผู้สมัครด้วยวิธีการดังต่อไปนี้คุณจิรวรรณทั้งหนึ่งก็คือการจัดทำให้เสนอให้หรือสัญญาว่าจะให้แบบที่เราเคยได้ยินกันช่วงหาเสียงทั้งการหาเสียงใหญ่ก็ตามว่าไปสัญญาในช่วงที่เกิดขึ้นเวทีปราศัยนะคะคุณจิรวรรณ
ค่ะ ค่ะ ทำไม่ได้ค่ะ
ทำไม่ได้นะคะตรงนี้จัดเตรียมหรือว่าไปจัดเตรียมเพื่อให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดอันจะเป็นการคำนวณเงินให้แก่ผู้ใดอันนี้ได้ยินกันบ่อยในช่วงหาเสียงที่บอกว่าไปมอบของขวัญ
ค่ะ
เกินเงินเท่านั้นเท่านี้ 3,000 บาทก็จะถูกจับตาเป็นพิเศษแล้วก็ถ้าเกิดพบว่าทำผิดก็เข้าข่ายอาจจะถูกตัดสิทธิ์ได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนข้อที่2ค่ะคุณจิรวรรณก็คือเสนอให้หรือว่าให้นะคะหรือว่าสัญญาว่าจะให้เงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมแก่ชุมชนสมาคมมูลนิธิวัดสถาบันการศึกษาสถานสงเคราะห์ต่างๆด้วยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นไปสัญญากับทางวัดว่าจะให้นู่นให้นี่นะคะอันนี้ก็ไม่ได้รวมถึงสถาบันอื่นๆด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อีกข้อหนึ่งก็คือห้ามทำการโฆษณาหาเสียงเลือกตั้งด้วยการจัดให้มีมหรสพหรือว่าการรื่นเริงต่างๆนะคะหรือว่าไปจัดเลี้ยงรับจะจัดเลี้ยงให้แก่ผู้ใดผู้หนึ่งก็ไม่ได้นะคะหรือว่าหลอกลวงบังคับขู่เข็นใช้อิทธิพลข่มขู่ใส่ร้ายหรือว่าจูงใจให้เข้าใจผิดในเรื่องใดอันเกี่ยวกับผู้สมัครใดกรณีตามวรรคหนึ่งนั่นก็คือในบรรดาผู้สมัครนะคะลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยห้ามใส่ร้ายป้ายสีต่อกัน
ค่ะ
นะคะ
ค่ะคุณ
อันนี้ก็เป็นคำเตือน
สมชัยเตือนเลยนะคะกกต.เขาเตือนเองเลยเพราะว่า
ค่ะ
คุณสมชัยเองก็ยังบอกอีกนะคะว่า กรณี 60 วันก่อนที่จะครบวาระในวันที่ 10 มกราคม 56 เนี่ยก็จะเริ่ม จึงจะเริ่มมีผลบังคับใช้ขึ้นแล้วนะคะก็คือ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะคะ
ค่ะ
ก็อยู่ในช่วงที่ต้องเข้มงวดกันหน่อยนะคะซึ่งกฎหมายก็ได้ควบคุมกับทุกคนไม่ใช่เฉพาะผู้ว่ากฎหมายกทมเท่านั้นนะคะ
ค่ะอันนี้หมายถึงงบประมาณที่ผู้สมัครใช้ในการหาเสียงนะคะเริ่มนับตั้งแต่วันที่
ค่ะ
11 พฤศจิกายนเป็นต้นมาส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะทางคุณสมชัยบอกว่าทันทีที่กฎหมายมีผลบังคับใช้ทางฝ่ายสืบสวนสอบสวนก็ได้ตั้งหน่วยงานขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อดำเนินการติดตามการเลือกตั้งผู้ว่ากทมขึ้นมาเพื่อเก็บข้อมูลเบื้องต้นไว้แล้วซึ่งได้เริ่มทำงานและเรื่องของการหาเสียงที่เป็นเรื่องนโยบายก็ขอให้พึงระวังอย่าให้เป็นการหลอกลวง
ค่ะ
นะคะ
ส่วนในช่วงที่ก่อนปีกลองของศึกเลือกตั้งผู้ว่าจะเริ่มกันอย่างเป็นทางการคุณจิรวรรณคะก็เริ่มแล้วนะคะที่จะมีบางคนผู้สมัครที่ประกาศตัวไปก่อนหน้านี้นะคะก็เริ่มที่จะเขาเรียกว่า
ค่ะ
เดินหน้าแล้วเดินหน้าในเรื่องของการลุยหาเสียงในพื้นที่ต่างๆของกรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กรณีของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทค่ะอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมนะคะในนามกลุ่มพลังกรุงเทพนะคะก็ไปลงพื้นที่หาเสียงบริเวณตลาดนัดริมถนนสีลมซอย 5 เขตบางรักนะคะ
ค่ะ
หรือว่าซอยละลายซับนั่นเองนะคะก็มีประชาชนสนใจนี่เป็นภาพที่ทีมงานนะคะนำมาให้ดูก็คือเป็นภาพที่ลงไปพบปะประชาชนคุณจิรวรรณนี่ก็
เปิดตัวก่อนใครแล้วก็ลงพื้นที่หาเสียงก่อนใครเลยนะคะ
เปิดตัวก่อน ไม่รอใครเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทาง พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะคะบอกว่าที่ผ่านมานั้นสถานการณ์ทางการเมืองโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนั้นก็ทราบกันดีนะคะว่ามีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะคะฝ่ายทางรัฐบาลก็คือพรรคเพื่อไทยฝ่ายผู้ว่ากทมก็เป็นพรรคประชาธิปัตย์แต่ว่า พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ย ลงสมัครในนาม อิสระ
ค่ะ
นั่นก็แปลว่าปราศจากเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะท่านก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มาจากอิสระหลายครั้งนะคะผู้สมัครเนี่ยเป็นคนเก่งคนดีหรือว่าผู้ที่มีความรู้แต่ว่าพอมีเรื่องของพรรคการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องก็เลยทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยไม่กล้าที่จะลงสมัครนะคะเนื่องจากว่ากลัวว่าจะสู้พรรคการเมืองใหญ่ๆไม่ได้เพราะว่าไม่มีฐานเสียงซึ่งทุกครั้งคนกรุงเทพนะคะก็ต้องยอมรับสภาพผู้ว่ามาจากพรรคไหนก็ต้องฟังคำสั่งของพรรคต้นสังกัดก่อนฟังเสียงประชาชนทำให้ที่ตนนั้นลงสมัครในนามอิสระครั้งนี้เชื่อว่าจะสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะคะจึงไม่กังวลว่าคู่แข่ง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สองพรรคใหญ่เตรียมส่งลงมานั้นจะเป็นผู้ใดก็ตาม
คุณเสรีพิสุทธิ์ก็มองอีกมุมหนึ่งเลยนะคะว่าในช่วงที่ผ่านมาเราทราบกันอยู่แล้วว่ามีเรื่องของ
ค่ะ
ความขัดแย้งทางการเมืองเกิดขึ้นนะเรื่องของขั้วต่างๆแล้วก็จนทำให้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายทางการเมืองเมื่อปี
ค่ะ
2552 นะคะคุณจิรวรรณก็เลย
ค่ะ
ทำให้ปัญหาบางอย่างหลายๆอย่างในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ไม่ค่อยได้รับการแก้ไขแล้วก็ดูเหมือนว่าพื้นที่สนามกรุงเทพมหานครก็จะถูก นำไปพูดถึงเรื่องของการเป็นเกมการเมืองด้วยหรือไม่นะคะแต่ว่าประเด็นที่บอกว่า
ค่ะ
พรรคเนี่ยก็ยังเป็นส่วนที่มีอิทธิพลกับการจะชี้ว่าผู้สมัครคนไหนจะลงเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ
ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งเพื่อไทยเองตอนแรกเปิดชื่อมาเนี่ยเป็นพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญถูกต้องไหมคะก่อนหน้านี้ที่เรา
ค่ะ ค่ะ สักสัปดาห์ที่แล้วไหมคะ
รายงานไปสัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยชื่ออีกชื่อหนึ่งนะคะซึ่งเป็นชื่อที่คนกรุงเทพคุ้นเคยแหละ
ค่ะ ค่ะแล้วดูเหมือนว่าจะออกมาเป็นข่าวเป็นคราวแล้วนะคะออกรายการต่างๆ
ผ่านสนามกทมมาก่อนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
คือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
ค่ะก็อดีตรองหัวหน้าพรรคไทยรักไทยนะคะแล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีหลายสมัยด้วยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้มีแรงสนับสนุนนะคะจากสสกทม
ค่ะ
รวมไปถึงสกคือสมาชิกสภากรุงเทพมหานครแล้วก็สขของพรรคเพื่อไทยนะคะแสดงอาการไม่พอใจ
อืม
ที่มีการเสนอชื่อพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญเพราะว่าเขาหนุน
ค่ะ อืม
คุณหญิงสุดารัตน์อยู่
ค่ะ
นะคะตอนนี้ก็เลยมีข่าวออกมาว่าเตรียมที่จะทำจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าพรรคเพื่อไทยให้พิจารณาส่งคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ลงสมัครในนามของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ อืม ค่ะนี่เป็นมุม
ค่ะ
ที่เกิดขึ้น ในพรรคเนี่ยเขาก็มีเขาเรียกว่ามีการเมืองอยู่เหมือนกันนะคะก็เลยทำให้ยังไม่ลงตัวนักนะแต่ดิฉันก็จำได้ว่าคุณหญิงสุดารัตน์เองคุณจิรวรรณน่าจะจำได้ว่า
ค่ะ
ก็เคยพูดว่าจะไม่ลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่ากทมนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยตามรายงานที่เราบอกมาเมื่อสักครู่คุณจิรวรรณบอกมาเนี่ย ทางสกสขของพรรคเพื่อไทยเขาก็บอกว่า อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ยอมเปิดไพ่ใบสุดท้ายยังรอแล้วก็ยังเขาเรียกว่าต้องฟังคนที่มีอำนาจตัวจริงหรือเปล่าคะนะคะในพรรคนั้นก่อนนะคะทั้งเรื่องของการเคาะว่าตกลงจะเป็นรายชื่อของคุณหญิงสุดารัตน์หรือไม่ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะเขาบอกว่าสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งนะคะที่ อยากจะส่งคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ลงเนี่ยเป็นเพราะว่าถ้าส่งลงมาเจอกับ
ค่ะ
คู่แข่งอย่างพรรคประชาธิปัตย์ที่ตอนนี้มีหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเนี่ยเสนอตัวอยู่เพียงคนเดียวอาจจะชนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
คือเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะเนี่ยมากกว่า
เขาประเมินไว้อย่างนั้นเหรอคะ
แน่ๆ ใช่ค่ะเขาประเมินไว้ว่าอย่างนั้นแต่ในฝั่งประชาธิปัตย์เองก็ไม่รู้ว่า
อืม
เป็นตัวหลอกหรือเปล่า